สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ว่างๆ สบายๆ สไตล์พอลล่าก็ยำขนมจีนกุ้งสดนะ มาลองชิมด้วยกันเลยค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ก็กินอีกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรทำก็ทำแต่กินอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้ำลายไหลด้วยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ขนมจีนกุ้งสดค่ะ ยำขนมจีนสไตล์พอลล่านะคะ กุ้งลวกสดค่ะ <laughs> ไม่ทานดิบค่ะ ทานสุก กุ้งลวกค่ะ น้ำปลาร้านัวค่ะ ยำขนมจีนน้ำปลาร้ากุ้งสดค่ะ โอเค กินกับผักสดแล้วก็แคบหมูกรอบนะคะแคบหมู ว้าย มาเด้อ อย่าน้ำลายไหลนำเด้อ <laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อยเผ็ดนิดนึงค่ะ กินอย่างเดียวแหละค่ะซีวิก หยุดอยู่บ้าน Stay home Can't go anywhere. Stay home cooking eating exciting <laughs> exercise. อร่อย ขอบคุณ Yummy, yummy. อร่อยมากๆ แซ่บมากๆ อืม เผ็ด อธิบายให้ฟังนะคะว่าสูตรนี้ว่าอร่อยยังไง อร่อยมาก ทำครั้งแรกสูตรนี้นะคะ น้ำปลาร้ามิก อร่อยมาก ทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งยำขนมจีน ทุกอย่างค่ะ ทำเองทานเองอร่อย ล็อกดาวน์เนาะพอลล่าก็ไม่ได้ไปทำงาน หยุดพักร้อน ไม่รู้ที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่รู้ส่งของได้หรือเปล่า เพราะเขาปิด เส้นแดน New South Wales South Australia North Territory เนาะ เขาปิดพรมแดนหมดเลยค่ะ เขาไม่ให้วิกตอเรียไปหามาหาสู่ ไม่รู้ว่าที่ทำงานขายของได้หรือเปล่า ส่งของได้หรือเปล่า <laughs> วันนี้ทำงานหนักอยู่บ้านค่ะ ล้างรถ <laughs> อยู่เมืองนอกค่ะ ไม่ได้สะดวกสบายนะคะ ทำเองทุกอย่างค่ะ ล้างรถวันนี้ <laughs> วันนี้แดดดีหน่อยกลางวัน ไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนมากเลย ข้างในรถค่อนข้างสกปรก เพราะที่ทำงานเขาให้ทานข้าวในรถ พอเราทานข้าวในรถ มันก็เลอะนิดหน่อยเนาะ <laughs> วันนี้ก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ ใหม่เอี่ยม <laughs> เพราะล่าไม่ชอบเห็นรถสกปรกค่ะ ถ้าล้างได้ทุกเดือนก็ล้างทุกเดือนนะคะ แต่ช่วงนี้มันหนาวนะคะ <laughs> แต่ถ้าหน้าร้อนก็ล้างเกือบทุกอาทิตย์เลย ล้างเองค่ะ ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเมืองไทยนะคะ แต่ก็มีความสุขค่ะ ต้องประหยัดค่ะ สิ่งไหนเราทำเองได้เราก็ทำนะคะ ไม่ใช่ไปจ้างเขาทุกอย่าง ไม่มีสิ่งไหนที่พอลล่าทำไม่ได้หรอกค่ะ ทำทุกอย่างค่ะ หนักเอาเบาสู้นะคะ ชีวิตต้องสู้ค่ะ ต้องทำเองค่ะ ไปจ้างก็แพง ไม่ถูกใจอีกนะคะ ทำเองนี่แหละค่ะ ถูกใจที่สุดเลย เราว่างนะคะ เราไม่มีอะไร ทำอะไรให้มีประโยชน์ เราจะไม่ต้องว่างเหงา เป็นโรคซึมเศร้า <laughs> สงสัยนี่เป็นโรคซึมเศร้ากินเยอะ <laughs> อยู่กันสองคนอะไรช่วยกันได้เราก็ช่วยกันช่วยกันทำค่ะ เราซักผ้าเขาตากผ้า เราเอาเครื่องใส่เครื่องล้างจาน เสร็จเขาก็เก็บออกจัดเรียงช่วยกันค่ะ มีส่วนร่วมทุกอย่างนะคะ เพราะบ้านบ้านนี้ค่ะ น่ารักค่ะ <laughs> กินพอล่าวันนี้โอเคเลยค่ะ แซ่บอร่อยมาก แซ่บอีหลียำขนมจีนแบบ น้ำปลาร้านัวยำขนมจีนน้ำปลาร้านัว นะคะ กินกับแคบหมูกับผัก กินแล้วมีความสุขค่ะอร่อยนะคะ เผ็ดนิดนึงวันนี้ปกติ พอล่าไม่ได้ทานเผ็ดมาก แต่วันนี้ก็เผลอมือใส่เยอะไปหน่อยเวลาหั่นพริกมันมือเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะเขี่ยออก <laughs> กินเผ็ดเยอะก็ ไม่ไหวค่ะ พอล่าอิ่มหนำสำราญแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมพอล่าชีวิตเรียบง่ายที่อยู่เมืองนอกนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวาทำ ทำเองกินเองนะคะ หาซื้อไม่ได้แบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้ทานอะไรอร่อย จากพอล่าไม่เคยทำอะไรเลยทำกับข้าวไม่เป็นไม่อร่อย พอมาอยู่ที่นี่นะคะ เราทำบ่อยๆฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบแบบไหนแล้วก็ปรุงแต่งเข้าไป ก็ทำให้เกิดรสชาติที่เราชอบก็อร่อยนะคะ เพราะเราไปหาซื้อของได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขยันทำกินค่ะ ไม่หมิ่นเงินน้อยนะคะ ไม่คอยวาสนาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม Paula พาเพลิน สวัสดีค่ะ